oneD สนุกฟรีดีทุกวัน oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เอาละฮะเรียกได้ว่า
ค่ะ
ใครไปแถวย่านตลาดน้อยนะแล้วไม่ได้ไปแวะทานกุยช่ายร้านนี้นะถือว่าไปไม่ถึงจริงๆนะ
อืม
จริงครับ
จริง
เพราะเป็นร้านในตำนานนะครับเปิดมา
พี่น็อต
แปดสิบ กว่าปีแล้วนะ
นี่
ครับผม
แล้วคุณบิ๊กเป็นทายาทรุ่นที่สามนะเขาบอกว่าที่มีทุกอย่างได้เนี่ยเพราะว่าสูตรอาหารของบรรพบุรุษแหละ
เออ
ทำให้มีทุกอย่างได้ในวันนี้
อืม
ครับผม
นะครับสวัสดีครับคุณบิ๊ก
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ครับพี่บิ๊กครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ก่อนอื่นพูดถึงที่มาที่ไปก่อนเปิดมาแปดสิบปีแล้วตั้งแต่รุ่นไหนครับ
นี่
รุ่นคุณย่าครับ อาม่า
คุณย่าอาม่าเลย
ครับผม
เมื่อก่อนคุณอาม่าขายอยู่ที่ไหน
อยู่ที่บริเวณตลาดน้อยเนี่ยครับหาบขาย
ก็ขายอยู่ที่เดิมมาตลอด
หาบขาย
ครับผมใช่
เลย
อืม
ใช้หาบครับ
หาบเอาว่าอ๋อเมื่อก่อนจะเป็นหาบเนาะ
เออจะเป็นหาบ
ใช่ครับผม
แล้วก็แบกไปแล้วก็ขาย
ขายยังไม่มีหน้าร้านอะไรเงี้ย
ยังไม่มีหน้าร้าน
ขาย
ก็คือ
ใช่
อืม
ขายเฉพาะบ๊ะจ่างใช่ไหมเมื่อก่อน
ดีมาก
ขายกุยช่ายกับบ๊ะจ่าง
กุยช่าย
ใช่
เนี่ยครับ
กุยช่ายกับบ๊ะจ่างก็ขายมาตลอด
ครับผม ใช่ครับผม
ส่งพ่อเราเรียนส่งตัวเราเรียนก็มาจากบ๊ะจ่างกับกุยช่ายนี่แหละ
ครับผม
โอ้โห
จนมาถึงรุ่นคุณพ่อคุณ
อืม
ค่ะ
พ่อก็สานต่อ
ครับผม ใช่ครับ
อืม
ก็ทำให้ร้านโด่งดังขึ้นเรื่อยๆ
อืม
มาถึงรุ่นคุณบิ๊ก
ครับผม
เกเรมาก
ครับ
เพราะที่บ้านมีทุกอย่างให้ฉันหมดแล้ว
ครับผม
เกิดอะไรขึ้นตอนนั้นคือ
<laughs> เกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
ไม่ตั้งใจเรียนเลยหรือว่าไง
ก็ติดเพื่อนด้วย
ครับ
อืม
ครับผมก็ติดเพื่อน
อืม
ฮะ
ชอบออกไป
โดดเรียนไหมโดดเรียน
บ้างครับ
โดดเรียน
อืม
ที่ว่า
อ่า
ครับผม
เกเรนี่เกเรขนาดไหน
ก็กินเหล้าเมายาตามประสาวัยรุ่นเงี้ยครับ
เหมือนไอ้แจ็ค
ครับ
อืม
อย่างเงี้ย
ครับผม
ประมาณนี้เลยก็คือ
ไม่ไม่ดื่มไม่ดื่ม
ตกเย็นเที่ยวกลางคืน
ครับผม
ไปกินอ่าไปไปกับเพื่อนไปเฮฮาปาร์ตี้ไปกินเหล้ากับเพื่อน
ใช่ครับ
ครับผม
ไม่สนใจเลยเลย
อืม
ใช่
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงตอนนั้น
อืม
เขาก็บ่นเขาก็เสียใจอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
อ่า
ครับผม
พี่น้องกี่คนคุณบิ๊กอะ
สี่คนครับ
บาง
คนอื่นดูแลกิจการไหม
ก็ช่วยช่วยทำครับ
แต่ตัวเราเนี่ยคือตอนแรกไม่สนใจ
แต่ตัวเราไม่เอาเลย
ไม่เอาเลย
กิจการเลย
ใช่ใช่
เลย
แต่เห็นบอกว่าบางทีไปไปปาร์ตี้ไปสู้ไปเขาเรียกไปอะไรนะ ไปสู้กับเพื่อนจนต้องแบบไปโรงพักไปอะไรเงี้ยมีเรื่องกัน
มีเรื่อง มีเรื่องมีราว
มีบ้างครับ
เห็นน้ำตาพ่อแม่กี่ครั้งคะ
เขาก็เสียใจมาตลอด
อืม
อ๋อคุณพ่อคุณพ่อคุณ
อืม
ครับผม
แม่ร้องไห้มาตลอดเวลาพี่แบบทำอะไรแบบดื้อหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับผม อ่าเสียใจครับใช่
อืม
โอ้
อืม
นี่คือจุดเปลี่ยนของเราไหม
โห
ก็เป็นจุดเปลี่ยนด้วย
ค่ะ
อืม
ยังไม่เปลี่ยนเท่าไหร่มั้งตอนนั้น
ครับผม
ไม่แต่จุด
แต่วัยรุ่นคึกคะนองเนอะ
ครับผม
ใช่ไหมก็ยังสนุกสนานเฮฮาอยู่ตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้สี่สิบสามครับ
ตอนนั้นตอนที่ซ่าๆอยู่เท่าไหร่
อ่าสิบไปปลายยี่สิบกว่า
อ๋อ
อ๋อช่วง
สิบไปปลาย
กำลังเฟี้ยว
วัยรุ่นไง
ยี่สิบไปปลาย
เลยไงกำลังเฟี้ยวไงเข้าใจ
ช่วงวัยรุ่น
ที่ผมบอกช่วงแรกไงว่าเขามาหยุดเนี่ยก็คือไปเจอหลวงปู่หงใช่ไหมฮะ
ได้ อืม
ครับผม
หลวงปู่หงที่จังหวัดสุรินทร์
สุรินทร์ใช่ครับ
ไปเจอแล้วท่านว่าไงฮะตอนนั้น
เออผมอ่านคำสอนของหลวงปู่ก่อนครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ครับ
คือตอนนั้นอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
อืม
แต่ก็
ไม่รู้จะทำยังไงเนอะ
เหมือนเราก็จะเบรกตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ก็มาเจอคำสอนของหลวงปู่แบบ มันทำไมท่านสอนง่ายมากคือ อย่ากินเหล้ามันไม่ดี
อืม
ท่านพูดแค่นี้เลย
แค่นั้นเองใช่ครับผม
ทั้งทั้งที่พ่อแม่เราพูดตลอดเวลานะ
ใช่
ว่ามันไม่ดีอ่ะ
ใช่
แต่แต่พอหลวงปู่พูดว่าอย่ากินเหล้ามันไม่ดี
ใช่ มันก็เราทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยเราจะกินต่อไปทำไม
และหลังจากนั้นพอที่ได้ยินคำที่หลวงปู่บอกว่าอย่ากินเหล้ามันไม่ดี กลับมาเราเปลี่ยนตัวเองยังไงบ้าง
เออก็
พยายามเปลี่ยนนะแต่มันยังเปลี่ยนไม่ได้ใครเอาคำคำนี้มาให้เราอ่าน
พยายามหยุดพยายามหยุดครับ
อืม
เพื่อนครับ
อ๋อเพื่อน
เพื่อนที่กินเหล้าด้วยกันเนี่ยนะ
ใช่ แต่เขาหยุดก่อน
อ๋
อ๋อเขาหยุดได้แล้ว
ครับผม
เขาเลยเอาคำนี้มาให้เราอ่าน
อ
ใช่ครับ
พอเราอ่านปุ๊บเราเกิดความเลื่อมใสในศรัทธาในหลวงปู่
ใช่ครับตอนนั้นคือผมอยากเก็บตังค์ด้วยแล้วก็
ครับ
อยากเก็บตังค์อยากมีอะไรเป็นของตัวเองเงี้ยผม
อืม
อืม
แต่ผมทำไม่ได้ก็คือพอได้เงินมาก็ไปใช้ซีซัวจนหมด
ครับ อา
อืม
ก็ไปอ่านคำสอนของหลวงปู่อีกคำหนึ่งก็คือท่านสอนถึงความมัธยัสถ์
ครับ อืม
อ๋อ
หมายว่าหลวงปู่พูดถึงว่า เวลาท่านได้ถุงมาบิณฑบาตมาเงี้ยคนมาใส่บาตรได้ถุงมาหนังยางท่านก็เก็บขึ้นถุงท่านก็จะพับไว้
ครับ
ครับ
อืม
อืม
เราก็มาคิดว่าทำไมหลวงปู่ท่านประหยัดได้ขนาดนี้
อืม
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 แล้วก็ลองอยากจะเก็บอะไรเป็นของตัวเองบ้าง
ครับ
ครับ
ครับผม
อืม
เริ่มจากคำสอนอย่างเดียว
ครับผมสุดท้าย
มีโอกาสได้ไปกราบหลวงปู่ไหมครับ
ไปกราบครับสุดท้ายก็ได้ไปบวชถวายหลวงปู่
อืม
อ๋
ด้วย
โอ้โห
อ๋อ ชีวิตเปลี่ยน
อ
ครับผม
เลย
ค่ะ
นะครับ
เออชีวิตเปลี่ยนตรงนี้เลย
เห็นบอกตั้ง ตั้งแต่นั้นคือหักดิบเลิกเหล้าอะไรอย่างงี้เลยไหมคะ?
ใช่เลิกทุกอย่างเลยครับ
อา
อืม แล้วก็กลับมาตั้งใจทำงานทำมา
อืม
อะฮะ
หากินแบบนี้
ครับผม
อืม
แล้วเริ่มขายวันแรกเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น?
ค่ะ
คือที่บ้านจะมีลูกค้าอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ทีนี้มันก็คือมันก็จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่หมายความว่า เราไม่ได้เราไม่ได้มาจากจุดเริ่มต้น
ครับ
อืม
เพียงแค่มาทำให้มันอยู่ต่อไป
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับผม
อืมให้คงอยู่ต่อไปนะ
ใช่ครับผม
อืม สูตรนี้คือเป็นสูตรของย่าที่ทำมาตั้งแต่
ใช่ครับคุณย่าอาม่า
แปดสิบ ปี ยังไงอย่างงั้นเลยนะ
ครับผม
อืม
ค่ะ
เมื่อก่อนก็ขายอยู่กับที่บ้านแหละตอนให้เราแบบว่าเปลี่ยนตัวเองพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือที่แบบว่าตกใจมากเขามีสัญญาอะไรบอกก่อนไหมว่าเราจะเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงละ
ไม่ครับ
ไม่เลยเหรอ
อ่าผมก็ตัดตัดสินใจว่าจะหยุดแล้วก็หยุดเองเลย
อืม
หักดิบ
นี่
หักดิบทันทีเลย
เลย
ครับผม
โอ้โฮเก่งมาก
พ่อแม่ว่าไงบ้างตอนนั้นเราแบบเปลี่ยนเป็นอีกคนละคนเลยหลังจาก
เขาก็งง
ค่ะ
งงเลยดิเออแล้วเราก็มาช่วยที่บ้านตอน
อืม
ครับผม
มาช่วยเราก็ฝึกฝนวิธีการทำไปเรื่อยๆ
ครับผม
อืม
จนวันหนึ่งเราเริ่มเติบโตแล้วขยายออกไปขยายกิจการที่บ้านออกไป
ครับผม
ด้วยตัวเองเลย
ครับ ครับผม
ตอนนั้นทำไมเราถึงตัดสินใจขยายกิจการออกไปครับ
เอ่อ จริงๆผมมองว่าคือการขายหน้าร้านเนี่ยมัน
อืม
อืม
มันเหมือนว่าเราต้องรอลูกค้าเดินเข้ามาซื้อ
อืม
อืม
แต่ว่าเราเป็นคนยุคใหม่ไงพี่เราก็
อืม
ค่ะ
เลยมีการขายออนไลน์มีส่งต่างจังหวัดด้วยอะไรเงี้ย
อ่
ครับผม
คือส่งได้ทั่ว
า
อืม
ประเทศ
อืม
นำเทคโนโลยีใหม่ๆมา
เราก็จะได้ลูกค้าฐานที่กว้างขึ้น
ครับผมทุกวันนี้ส่งได้ทั่วประเทศ
อ๋อ
โอ
ครับ
อ
ครับ
้
๋อช่วงโควิดล่ะช่วงโควิดกระทบอะไร
ค่ะ เจอ
เออ
กับเราบ้างไหม
ผลกระทบไหม?
โอ้เจอครับ
อืม
ก็คือ เหมือนลูกค้าก็ drop ลง
ครับ
อันของไหว้เจ้าบางทีมันก็ คนบางครั้งเขาก็มองว่ามันเป็นของไม่ได้จำเป็นครับ
อืม
อืม
ผม
ก็
เห็นบอกว่ากระทบแบบถึงขั้นต้องปิดร้านเลยเหรอครับ?
เอ่อมีช่วงโควิดเอ่อช่วงโควิดแรกที่มันแรงๆเนี่ยผมก็
ค่ะอืม
อืม
คือคุณพ่ออายุเยอะแล้วเนี่ยผมอยากให้คุณพ่อออกมาจากตลาดคือบ้านผมบ้านเดิมอยู่ในตลาด
ครับพี่
ครับ
ค่ะ
ก็อยากให้คุณพ่อออกมาจากตลาดเนี่ยแกก็ไม่ยอมออกแกจะอยู่บ้านเดิม
คน
อืม
คนแก่เนอะติดบ้าน
ใช่ผมก็เลยจำเป็นต้องหยุดร้านเลย
ใช่
อ๋อ
เพราะคนพลุกพล่านอะไร
ครับผม
เพื่อ
ใช่
อย่างเงี้ยใช่ไหม
ที่จะให้พ่อออกมา
ใช่ใช่ครับ ครับผม
อ๋อ
ค่ะ
ครับผมนะฮะ
อืมคือไม่ใช่ว่าขายไม่ได้นะเป็นห่วงสุขภาพของคุณพ่อคุณ
อืม
จริง
ครับผม
แม่
ค่ะ
นะฮะ
ตอนวันนี้กลับมาแล้วกลับมาขายได้อย่างเต็มที่แล้วเนอะ
ครับ
ครับผม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันดีกว่าว่าสูตรโบราณโบราณกว่า
มีเมนูอะไรบ้างเนาะ
แปดสิบ ปีเนี่ยที่ขายดิบขายดีจนถึงทุกวันนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างแล้วน่ากินขนาดไหนครับพักสักครู่ครับผม
ค่ะ ค่ะ